สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นกีฬาสีตำบลนะครับ เรามาชมลูกหลานเดินขบวนพาเหรดกันนะครับ วันนี้วันที่ 17 ธันวาคม 2563 เดินลูกหลาน ชมขบวนพาเหรดนะครับสวยๆงามๆวันนี้นะครับ มาชมกันเลยนะครับ เป็นบรรยากาศ คึกคืนนะครับมีธงชาติธงสีธงประเทศไทยธงอาเซียนนะครับ ผ่านไปเมื่อสักครู่ก็เป็น ขบวนพาเหรดของโรงเรียนบ้านนาทมนะครับ กองทัพนักกีฬา เริ่มเข้าสู่สนามนะครับ ตอนนี้นะครับ ด้วยขบวนพาเหรดลูกหลานนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็เรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะครับ นะครับผู้ปกครองมาให้กำลังใจ ล้นหลามเลยนะครับ มาให้กำลังใจบุตรหลานของ นักกีฬานะครับนี่ครับสวยงามมากครับสวยงามมาก สวัสดีฮัลโหลผู้สวัสดีคุณยายก็มาชม กีฬานะครับ น่ารักทุกคนเลยนะครับน่ารักทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ ขอบคุณท่านที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ ขอบคุณมาก นี่นะครับ มาชมกีฬาสีระดับตำบลนะครับ วันนี้ 17 ธันวาคม 2563 ก็จะมีกีฬาหลากหลายประเภทนะครับ เป็นกีฬาฟุตบอลฟุตซอลแชร์บอลนะครับเซปักตะกร้อวอลเลย์บอลนะครับ วันนี้เจอกันแน่นอนที่สนามโรงเรียนบ้านประเค นะครับ ตอนนี้ก็เป็นขบวนของการต่อต้านโรคโควิดใช่ไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมนะครับ อันนี้โรงเรียนหนองไฮ ไม่พูดอะไรนี่มาหนาคุณแท้เนี่ย ครู่จำได้อยู่ได้ซื้อยังกะ ซื้อยังกะ นี่ฝาแฝดคู่นี้ยังตะฮักนี่ นี่เขาหอมนี่ตะฮักก็หอม ห้องไห้กากกากยี่นี่เขาหอมมันนะ น่ารักน่ารักน่ารักนะครับคนนี้น่ารัก สวัสดีค่ะ โอ้ไอแม็กกับมาตัวนี้ไหมสวัสดีค่ะ โอ้ยแต่คนสวยๆโรงเรียนนี่ สวัสดีค่ะโอ้ยมีแต่คนสวยๆโรงเรียนนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับมีแต่คนหล่อๆเพื่อนน่ะเด็กๆสวัสดีเด็กๆสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้โรงเรียนของครูกุ้งนะครับ สวัสดีคุณวันวิสานะครับ มาชมนะครับ เกมกีฬาการแข่งขันโรงเรียน บ้านบะเคนะครับ อันนี้นะครับเราประกวดขบวน พาเหรดด้วยนะครับ ประกวดขบวนพาเหรดด้วย อันนี้โรงเรียนบ้านโพนทอง นะครับประกวดขบวนด้วยนะครับ กับ การแต่งชุดสวยๆ ของดรัมเมเยอร์โรงเรียนบ้านโพนทอง ในการควงคทาคู่ นะครับ อย่าล้ำนาอย่าล้ำนาอย่าล้ำนา ห้ามล้ำนาห้ามล้ำนา พูดตามไปไม่ดี อย่าล้ำนา อย่าล้ำนาอย่าล้ำนา บังแถวอย่าบังแถว คุณปวิสามาเด้อมาสนุกสนานกันนะครับ ทีมงานเราต้องสนุกสนานนะครับ ในการชมขบวน พาเหรดของบุตรหลานนะครับอันนี้ก็ขบวนพาเหรดของโรงเรียนบ้านโพนทอง นะครับ สุดยอดนะครับ อันนี้เป็นประเพณี โบราณนะครับ ประเพณีมากันกล้วยนะครับ เต้นหยองหยองหยองอยู่นะครับโอ้โห ดูแถวด้วยค่ะดูแถวด้วย ดูแถวด้วยค่ะดูแถวด้วยค่ะเอาเต้นเต้นไปต่อเต้นไปเต้นไป เต้นไป โอ้โห ขี่ม้าก้านกล้วยนะครับ เต้นหยองหยองหยองนะครับ นี่คือ การ อนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับอนุรักษ์วัฒนธรรม นะครับ อยากไปเล่นดนตรีเด้ นายท็อปไม่มาเล่นดนตรีเลยหวาน พูดยากมากเลย นะ ครับมาดูต่อนะครับมาดูต่อโอ้คุณครูสนองจิตครับผมสวัสดีครับ สวยงามครับมาด้วยมาดสีชมพูนะครับ มาด้วยมาดสีชมพูอันนี้เป็นต้านโควิดนะครับต้านโควิด นะครับมาดูเลยมาดูเลย ครับดูไปครับดูไปครับโควิดครับโควิด อันนี้ก็โควิดครับโควิด อันนี้เป็นไวรัสโคโรนาโควิด 2019 นะครับเราต่อต้านกันด้วยการใส่แมสนะครับใส่แมสใส่ถุงมือ นะครับแล้วก็ ทานข้าวล้างมือ ใส่เจลนะครับ ก็จะเป็นการ รับรู้ทั่วประเทศนะครับรับรู้ทั่วประเทศนะครับ นี่ครับโอ้โห สุดยอดครับครูโยแต่งชุดวันนี้สวยงามมากครับสวยงามมาก ชุดอลังการต้องขอบคุณทีมงานครูโยนะครับราคาย่อมเยานะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ อันนี้คุณครูมาริกานะครับนี่ครับ ไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้เราไลฟ์สดไปต่างประเทศนะครับไลฟ์สดไปต่างประเทศ
ฟังข้างหลังก็ได้ฟังกองข้างหลัง
อันนี้ขบวนพาเหรดของนักกีฬานะครับน้องบีมนะครับน้องบีมสวยมากน้องบีม นักกีฬาสวยงามมากนะฮะ เดินครับเดินครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นขบวนของโรงเรียนบ้านนาอุ่มนะครับทีนี้บ้านนาอุ่มนะครับเป็นขบวนที่สวยงามเหมือนกันนะครับโดยบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระ รัชกาลที่10นะครับ สุดยอดนะครับที่ สวยงามครับสวยงาม โรงเรียนนาอุ่มนะครับ อันนี้ไลฟ์สดนะครับคุณครูโก้
3,800 3,800
คุณนี่ครูบุ้งนะครับครูบุ้งนะครับครูบุ้งนะครับ โรงเรียนบ้านบะเค ราชพดุงวิทยาคารนะครับ ต่อไปเปลี่ยนขบวนเป็นโรงเรียนบ้านบะเคแล้วนะครับ เรา ไลฟ์สดกันในท่ามกลาง บรรยากาศของขบวนพาเหรดนะครับตอนนี้นะครับ เราไลฟ์สดเลยแล้วก็จะมีขบวนพาเหรดทุกๆขบวนนะครับ มาร่วมเดินขบวนนะครับสุดยอดเลยครับวันนี้นะครับ ก็มี ลูกหลานนะครับนักเรียนนะครับ มาแต่งตัวสวยๆให้ท่านผู้ปกครองได้ชมกันนะครับ สวยงามมากสวยงาม สวัสดีครับสวัสดีทางไลฟ์สด
2,000มาดิ
ฮะ
ไม่ตังค์2,000
สวัสดีทางไลฟ์สดด้วยครับ
สวัสดีครับ
ผู้เอกก็ดูนะผู้เอก
ไม่ ไปหาสอนหนังสือแม่นี่ ไปถ่ายรูปกัน
นะครับอันนี้คือขบวนพาเหรดของวง ดุริยางค์ของโรงเรียนบ้านบะเคนะครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลยแล้วก็มีลูกหลานในมาชุดสีแดงนะครับสีแดงโรงเรียน ขบวนกีฬานะครับสีแดงสีแดง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็มีขบวนนักกีฬานะครับของโรงเรียน บ้านบะเคใช่ไหมหนู โรงเรียนบ้านบะเคค่ะ สวยงามมากสวยงามมาก สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทางไลฟ์สดนะครับคุณแม่ครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้โรงเรียนบ้านบะเคนะแม่นะ
จ้า
สุดยอดนะครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด สวัสดีปู่จรครับปู่ฤาษีจรศิษย์ปู่โสรสครับสวัสดีครับผมรักปู่โสรสครับผมรักปู่โสรสทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้อาจารย์กุ้งก็มาทำ หน้าที่ในการเป็นคุณครูนะครับเพราะว่า รับราชการด้วยนะครับเป็นคุณครูนะครับรับราชการด้วย แล้วก็ ดูแลในทางธรรมด้วยนะครับรักษาศีล เป็นลูกศิษย์ปู่โสรสเหมือนกันนะครับสวัสดีครับปู่จรครับ ตอนนี้ขบวนพาเหรดลูกหลานนะครับเดินทางเข้าสู่รั้วสนามโรงเรียนบ้านบะเค แล้วก็มีเหล่าประชาชนพ่อแม่พ่อค้าแม่ขาย นะครับมาให้กำลังใจบุตรหลานเยอะแยะมากมายเลยครับนี่ครับถนนเต็มไปด้วยผู้ปกครองนะครับ เต็มไปด้วยผู้ปกครองเลยนะครับ นี่ขา
อันทั้งนี้มันสอดไปได้บ่จ้า
ไปได้หมดเลยไปได้หมดเลยไปได้หมดเลย ขอทางรถหน่อยแม่ขอทางรถหน่อย ตรงครับตรง ครับติดกระบวนพาเหรดครับตรงมาเลยครับ ตรงตรงตรง เอาจะไปไหนหนู
มาดูหลานแข่งกีฬา
เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นะครับก็จะมีเหล่าพ่อค้าประชาชนผู้ปกครอง นะครับมาร่วมชมร่วมเชียร์กีฬานะครับอันนี้ก็มี รถพ่อค้าแม่ขายนะครับมาให้ กำลังใจลูกหลานนะครับสุดยอดเลยครับวันนี้นะครับ